สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาดบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับมาคุยกันต่อ เกี่ยวกับการไปดูน้องไลอันกาดบัณฑิตนะครับเอ่อไม่ว่าเวทีไหน นะครับไม่ว่างานวัดงานปิด หรืองานที่ห้าง นะครับ ทุกคน นะครับเขาจะไปรับไปส่งน้อง ตอนน้องเขามา ตอนน้องเขามาถึง บางคนเขาก็รู้ว่าน้องมานะครับบางคนเขาก็ไม่รู้ นะครับบางคนเขาก็ไปรับ นะครับ ไปรับน้องไลอันแล้วก็มาที่เวทีเวที นะครับแต่ที่ผมเห็นนะเวลางานปิดนะครับ บางทีเขาไปต้อนรับข้างหน้ากันเลย ยืนเข้าแถวเรียงกันเลยต้อนรับน้องนะครับ น้องเขาก็มาขึ้นเวทีเวที ทุกคนก็ทักทายกันนะครับหยอกล้อพูดคุยกันนั่น มันมีความสุขตอนนี้นะครับเออ ที่ ทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับเออ รักและเอ็นดูน้อง เวลาน้องขึ้นเวทีก็แม่แม่เขาก็มี ผลไม้รากไม้ขนมนมเนย อาหารการกินอะไรเขาก็ไปฝากน้องนะครับ ไปมอบให้น้อง ทักทายกันพูดคุยกัน นะครับร้องเพลงเสร็จก็ทักทายถ่ายรูปมั่งอะไรมั่ง นะครับแต่ผมจะเล่าตอนกลับนี่สินะครับ ผมไปดูน้องก็ยังยังไม่กี่ครั้งเอง ครั้งแรกก็ไม่ได้ถ่ายรูปครั้งที่สองได้ ได้จับมือจับไม้จับมือแล้วก็ถ่ายรูปน้องมา แต่ก็ไม่ได้ไปส่งน้องนะครับ เออไอ้ที่วัดเชิงเลนเนี่ยผม ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเขาจะ ลงเวทีมาแล้วเขาไปทางไหนยังไงรถเขาจอดที่ไหน ผมก็ไม่รู้หรอก ก็มีแม่แม่นี่แหละ เอฟ ซี นี่แหละ นะครับ เรียก ลุงเล็กถ่ายรูปกับ หลานยัง เขาก็บอกว่าหลานนะเออเขาบอกว่าเออลุงเล็กถ่ายรูปกับหลานยังเพราะผมเคยบอกว่าเออไรอันเป็นหลานผมนะครับเออก็คุยกันแบบสนุกสนุกกันละครับเออแต่ก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกันหรอกไอเราก็เรียกเขาว่าหลานเพราะว่า อายุเขาน้อยกว่า นะครับเขาบอกลุงเล็กไปถ่ายรูปกับน้องยัง บอกยังครับนู่นนู่นเขาเข้าแถวกันอยู่นู่น แล้วจริงๆโอ้โห พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้เป็นความประทับใจของเรา นะครับเอ่อทุกคนไม่มีการ แย่งหรือว่าอะไรที่ว่าจะแทรกจะอะไรเลย ขนาดเข้าแถวเรียงกันนะ อ่าเข้าแถวเรียงหนึ่งนะบางคนขอแทรกเดินผ่านไปนะแล้วไม่มีมายืนว่าเออจะ เอ่ออยู่ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังอะไร เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ เวลานั่นก็เขาก็ถ่ายรูปทีละคน เมื่อก่อนผมไม่รู้หรอกผมนึกว่ามีคนถ่ายรูปแล้วกล้องของเขาคนเดียว นะครับกล้องของเขาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เดินผ่านไปถ่ายผ่านไปที่ไหนได้ โทรศัพท์ของเรานี่แหละ นะครับเออ เวลาถึงคิวเราเราก็ยื่นให้เขาถ่ายนะครับยื่นให้ เออเขาจะมีคนถ่ายรูปให้เรา เอฟ ซี นี่แหละนะครับเออ ถ่ายให้เรานะครับเอ่อถ่ายแล้วก็ยื่นโทรศัพท์คืนเราอีกคนมาก็ยื่นโทรศัพท์ให้เรา นะครับ เอ่อยื่นโทรศัพท์ให้เขาแล้วเขาก็ถ่ายรูปเรานะครับเออเขาจะกดเลยเช็ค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  สามสี่บานสี่ห้าบานแล้วแต่นะครับเออ คนมันรอเยอะนะครับแล้วก็ถ่ายเขาก็ถ่ายแล้วก็ก็ส่งคืนแล้วก็ <coughs> คนข้างหน้าก็เดินไป นะครับ เดินไปคนข้างหลังก็มาต่อคิวก็ค่อยๆขยับทีละคนละคน ไม่มีการเบียดไม่มีการเอ่อ ยังไงล่ะ เอ่อแย่งกันเลยนะครับ มีแต่อยู่ในแถวนะพรุ่งนี้ไปอีกเปล่าพรุ่งนี้ไปอีกเปล่า <laughs> มีแต่บอกว่าเออ พรุ่งนี้งานงานพรุ่งนี้ไปอีกเปล่าเออเขาคุยกันอย่างนั้น แล้วงานนู้นน่ะเออแล้วต้องนั่งเครื่องบินไปหรือว่าไปรถตู้อะไรเนี่ยเขาคุยกันอย่างนี้เลยนะ นะครับเราก็ภูมิใจไปกับน้องด้วย นะครับที่มีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับที่เขา รักและเอ็นดูอย่างจริงใจเลยครับเออเราก็ถ่ายถ่ายไปถ่ายไปนะครับเออ เข้าแถวยาวอย่างที่เห็นนี่แหละครับเออเข้าแถวยาวเลย นะครับ เวลาถ่ายเสร็จอะไรเสร็จ เราก็เดินไป น้อง ออกรถก็ขับมาเรื่อยๆก็ยังไม่ปิดกระจกนะครับเออก็เปิดกระจกก็โบกไม้โบกมือทักทายกันนะครับเขาก็ขับเรื่อยๆเขาก็เลยหน้าพวกผมไปอีกอะ ไปแล้วผมก็เดินมาอีกทางหนึ่งนะครับก็เดินคุยกันธรรมดานี่แหละ นะครับ อ้าวแล้วเชื่อเปล่า เขาเดินไอเขาขับรถไปแล้วถึงถึงโค้ง นะครับถึงโค้ง แล้วแม่แม่นี่โอ้โห จำแม่นเลยเห็นรถแวบเดียวนั่นนั่นนั่น ไอ้ รถรถอั้นรถอั้นเออ ไม่ได้เห็นทะเบียนไม่ได้เห็นเห็นรถเนี่ยแหละรถ รถน้องไรอันนี่แหละขับเนี่ยเขาจำได้ขนาดนั้นเลยเลยเออ ก็ไปทีแรกก็ ทำท่าว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทักอีกทีไปทักอีกทีทำท่าจะวิ่งแต่แต่ไม่ได้วิ่งไปหรอกเออก็แวะขึ้นรถขึ้นลากัน นะครับเออคราวนี้อยู่บนรถก็ยังคุยกันนะเขาก็ยังคุยกันว่าเออ จะไปต่อไหมงานนู้นงานนี้ นะครับเออไปจะไปรถตู้หรือว่าจะไปเจอกันตรงไหน นะครับเออรวมชุมกันไปไปรถตู้ แล้วก็แม่แม่เขาที่กรุงเทพเนี่ยที่เขาไปไปเนี่ยแหละ ก็ต้องขอขอบพระคุณเขานะครับที่ผมไปได้ไป ก็เนี่ยก็เพราะคุณ เอ่อคุณเกตนี่แหละ นะครับเอ่อครูเกตนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมเขาไปเนี่ยเขาเติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับเออเขาก็เฉลี่ยกันออก เฉลี่ยกันออกเออ นั่นนี่มันเป็นอะไรที่ว่าน่ารักมากเลยแล้วผมก็ได้ไปคุยนะครับ ก่อนที่ น้องไลอันจะมาตอนตอนบ่ายๆอ่ะ ไปถึงแล้วก็ไป จัดโต๊ะจัดอะไรวางเก้าอี้วางนั่งเรียงกัน อย่างดีแล้วก็เราก็ไปหลบร้อนกันหลบแดดกันคุยกันที่ข้างกอไผ่ นะครับบางคนเขาก็ เอ่อ พี่คุยกับพี่เขานะครับอายุเขาแก่กว่าผมหน่อย เขาก็บอกว่าเขาก็ติดตาม นะครับแต่เขาไม่ได้ไปไปทุกที่หรอก นะครับเขาไม่ได้ไปทุกที่หรอก เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงหลาน นะครับเอออันนี้ก็ พี่เขาก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเขาก็มา แต่มารถตู้คันเดียวกับผมนี่แหละนะครับเออก็ไปนั่งคุยกัน นะครับเออเขาก็บอกติดตามน้องไรอันมานาน แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปทุกงาน เออไม่ได้ไปทุกงานเพราะเขามีหลาน เขาก็ต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรดูหลานเพราะลูก เขาไปทำงาน นะครับเออ ก็คุยกันอย่างดีแล้วแล้วก็ เอ่อพี่ผู้หญิงก็คุยดีโอ้โห ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่จำลุงเหล็กได้ นะครับเราก็ทักทายกันอย่างดีเลย นะครับพูดคุยกัน ถามไถ่ว่าเออมีเวลาไหมว่าเอองาน พรุ่งนี้ไปได้ไหมปลืนไปได้ไหม เดี๋ยวไปแล้วเราก็ได้ไปคุยกันต่อนะครับ ก็เป็นอะไรที่ว่า เออเห็นแล้ว เราประทับใจนะครับ เราประทับใจ เวลาน้องจะกลับน้องจะมา วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ